โอเคครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่านะครับ การเคลื่อนที่สัมพัทธ์กันระหว่างผู้ฟังกับแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยนะครับ ก็คือการวิ่งเข้าหากันอะไรเงี้ยนะครับ ผู้ฟัง listener S เนี่ยวิ่งเข้าหากันเนี่ย ก็จะมีผลต่อความถี่ที่ได้ยินมากน้อยขึ้นอยู่กับ ลักษณะการเคลื่อนที่เนาะ ทีนี้นะครับก็เลยมายกตัวอย่างกรณีนะครับ การเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็ผู้ฟังเนี่ยสัมผัสกันนะครับ กรณีที่หนึ่งครับ เป็นกรณีที่แหล่งกำเนิดเสียงวิ่งเข้าหาผู้ฟัง โดยผู้ฟังเนี่ยยืนอยู่นิ่งๆกับที่นะครับ กรณีนี้ถ้าย้อนกลับไปนะครับ เราจะเห็นว่าด้านหน้านะครับ จะโดนอัดความยาวคลื่นให้ความยาวคลื่นสั้นลง พอความยาวคลื่นสั้นความถี่เป็นไงครับ สูงนั่นเอง ดังนั้นนะครับ กรณีนี้นะครับ ผู้ฟังหรือผู้สังเกตนะครับ เอฟ แอล ได้ยินความถี่เสียงที่มากกว่าความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงจริงที่กำเนิดมาหรือว่า เอฟ เอส นั่นเองนะครับ ต่อมากรณีที่สองครับ กรณีที่สองเป็นกรณีที่รถนะครับ หรือไม่ใช่รถ แหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่หนีออกจากผู้ฟังนะครับ กรณีนี้ผู้ฟังนะครับจะได้ยินเสียงหรือว่า เอฟ แอล เนี่ยน้อยกว่าความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงที่กำเนิดขึ้นมาจริงๆนะครับ หรือว่า เอฟ เอส นั่นเองนะครับ ต่อมาครับกรณีที่ ผู้ฟังวิ่งเข้าหาแหล่งกำเนิดเสียง กรณีนี้นะครับส่งผลให้ความถี่ของที่ผู้ฟังได้รับเนี่ยมากกว่าความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงที่กำเนิดขึ้นมาจริงๆนะครับ ต่อมากรณีที่สี่ครับลำโพงวางอยู่เฉยๆแต่รถวิ่งหนีครับ รถวิ่งหนีนี้จะส่งผลให้ความถี่นะครับของผู้ฟังนะครับ หรือว่า เอฟ แอล เนี่ยได้ยินน้อยกว่าความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงที่กำเนิดจริงๆนะครับ หรือว่า เอฟ เอส นั่นเองนะครับ ต่อมากรณีที่ห้าครับ ต่างทั้งคู่ต่างวิ่งหนีกันและกันนะครับ ยิ่งวิ่งหนีก็ยิ่งทำให้ความถี่ที่ผู้ฟังได้รับเนี่ยน้อยกว่าความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงที่กำเนิดขึ้นมาจริงๆ หรือว่า เอฟ เอส นั่นเองนะครับ และกรณีสุดท้ายกรณีที่หก ทั้งคู่ต่างเคลื่อนที่เข้าหากันและกันนะครับ ยิ่งเคลื่อนที่เข้าหากันและกันก็ยิ่งส่งผลให้ความถี่ เอฟ แอล เนี่ยหรือว่าผู้ฟังเนี่ยได้ยินความถี่ที่มากกว่าความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงจริง หรือว่า เอฟ เอส นั่นเองนะครับ โดยสรุปภาพรวมนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือวิ่งเข้าหากันนะครับ ยิ่งวิ่งเข้าหากันนะครับ ก็ยิ่งได้รับความถี่ที่เป็นไงครับ สูงกว่าความถี่ของแหล่งกำเนิด ก็คือความถี่ของผู้ฟังเนี่ยจะได้ยินสูงกว่านะครับ ก็คือ เอฟ แอล เนี่ยจะมากกว่าความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงที่กำเนิดขึ้นมาจริงๆ ก็คือ เอฟ เอส นั่นเอง โดยกรณีวิ่งเข้าหามีอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือ L หรือว่าผู้สังเกต listener เนี่ยอยู่เฉยๆ แหล่งกำเนิดเสียงวิ่งเข้าหาครับ หรือแหล่งกำเนิดเสียงอยู่นิ่งๆ แล้วผู้ฟังวิ่งเข้าหาครับ หรือทั้งคู่ต่างคนต่างวิ่งเข้าหากันนะครับ ทั้งสามสถานการณ์นี้นะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับ ผู้ฟังได้ยินความถี่ที่มากกว่า เอฟ เอส ที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงกำเนิดขึ้นมาจริงๆนั่นเองนะครับ ต่อมาครับกรณีที่วิ่งหนีออกจากกันแน่นอนว่า เอฟ แอล หรือว่าความถี่ของผู้ฟังเนี่ยจะได้ยินน้อยกว่าความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นมาจริงๆครับก็คือ เอฟ เอส วิ่งหนียังไงก็ L อยู่เฉยๆแต่ S วิ่งหนีครับ S อยู่เฉยๆแต่ L วิ่งหนีครับ S และ L ต่างคนต่างวิ่งหนีกันและกันนะครับ ก็พบว่าสถานการณ์สามอันนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้ เอฟ แอล หรือว่าความถี่ของผู้สังเกตเนี่ย เอฟ แอล เนี่ยน้อยกว่าความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงที่กำเนิดขึ้นจริงก็คือ เอฟ เอส นั่นเองนะครับผม